ลำดับที่สองนักกีฬา น้องเมย์ รัชนกอินทนนท์ นักศึกษานักกีฬาทุนแบดมินตัน ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่คณะรัฐศาสตร์ ในระดับปริญญาเอก Semi-finalist อินโดนีเซียโอเพนซูเปอร์หนึ่งพัน Runner Up แคนาดาโอเพนซูเปอร์ห้าร้อย Semi-finalist ยู เอส เอ Open Super สามร้อย Semi-finalist ออสเตรเลียโอเพนซูเปอร์สามร้อย
และนักกีฬาลำดับสุดท้ายค่ะ น้องทีรัชตะคำดี นักศึกษานักกีฬาทุนแบดมินตัน ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่คณะรัฐศาสตร์ในระดับปริญญาตรี เหรียญทองซีเกมครั้งที่ สามสิบเอ็ด ณ ประเทศเวียดนาม เหรียญเงินชิงแชมป์เอเชียครั้งที่ สี่ ณ ประเทศไทย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เหรียญทองซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง ประเทศกัมพูชา เหรียญทองชิงแชมป์เอเชียครั้งที่ ห้า ประเทศมาเลเซีย รายการชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสาม เมืองโกตูนู ประเทศเนนิน รับ สอง เหรียญทอง หนึ่ง เหรียญเงินดังนี้ เหรียญทองประเภทชายเดี่ยว เหรียญทองประเภททีมชาย สาม คน และเหรียญเงินประเภทชูตติ้งค่ะ ลำดับต่อไปค่ะ นักกีฬาทั้ง สาม คนค่ะ รับไฟมหาฤกษ์จากประธานในพิธี ขอเรียนเชิญค่ะ
这个就是世界冠军的运动员将进行火炬接送到赛场上，并向仪式主席的致敬。
ครับผมต้องบอกว่านักกีฬาสามคนที่มาถือคบเพลิงของเราในวันนี้ สร้างชื่อเสียงให้กับมหาวิทยาลัยของเราเป็นที่รู้จักระดับประเทศและดังไปไกลทั่วโลก
ใช่ค่ะ คือยิ่งใหญ่ระดับประเทศว่ายิ่งใหญ่แล้วนะ แต่นี้คนทั่วโลกรู้จักนักนักกีฬาเหล่านี้ซึ่งเป็นชื่อเสียงของมหาวิทยาลัยมากๆค่ะ
ครับผมแล้วตอนนี้นะครับน้องเมย์ รัชนกอินทนนท์นะครับกำลังรับไฟคบเพลิงจาก
ท่านประธานนะคะ
ท่านอธิ ถูกต้องครับผมคนที่สองน้องริวนะครับ และคนที่สามน้องทีนะครับผมซึ่งทั้งสามคนนี้นะครับจะนำไฟนะครับไปจุดที่คบเพลิงใหญ่
ใช่ค่ะ เพื่อเป็นการเปิดพิธีกีฬาของเราวันนี้อย่างเป็นทางการ
สุดยอดมากๆเรามีไฮไลท์ทุกคนติดตามดูช็อตนี้ให้ดีนะครับผม
ยิ่งใหญ่กว่าอาเซียน ฉันบอกแค่นี้
ยกอาเซียนมาไว้ตรงนี้เลยยกโอลิมปิกมาไว้ตรงนี้เลย
เท่านั้นค่ะ ถูกต้องค่ะ เอาละค่ะ เหล่านักกีฬาของเรานะคะ ก็เริ่มเอาคบเพลิงไปจุดแล้วค่ะ
ครับผมนอกจากนี้นะครับผมทุกท่านยังได้พบกับชุดการแสดงนะครับผมชุดมังกรหนึ่งร้อยแปดมงคลนำแสดงโดยนักศึกษามหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีร่วมกับ สมาคมกีฬาโบโซแห่งประเทศไทย
โอ้โห เป็นการแสดงมังกรตัวแรกที่ยาวที่สุดในประเทศ
มีความหมายยังไงครับผม
ครับมังกรตัวนี้นะครับ ความยาวคือหนึ่งร้อยแปดเมตร หรือความหมายคือมังกรพรร้อยแปดประการนะครับ ในหนึ่งเมตรก็จะมีหนึ่งพรที่เราให้นะครับ ความหมายของมังกรตัวนี้เป็นมังกรตัวนี้เป็นมังกรตัวแรกของประเทศไทยนะครับ ที่ได้รับเสด็จรัชกาลที่สิบของเรา ตอนที่ท่านเสด็จที่เยาวราชนะครับ และมังกรตัวนี้ก็ยังได้เปิดห้างไอคอนสยามด้วยนะครับ ในเมื่อห้าปีที่แล้ว ใครที่ได้เห็นมังกรถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ตอนนี้คณะไหนตบเสียงมีเสียงตบมือให้กับมังกรคณะนั้นได้แชมป์นะครับ อ่า ใครตบดังใครกรี๊ดดังทีมนั้นได้แชมป์ไปเลยวันนี้นะอ่ามังกรจะประทานพรให้นะครับนะครับ ในความนี้ความหมายของมังกรถือว่าเป็นสิ่งมงคลนะครับ ท่านใดพบเห็น ในที่สถานไหนหรือแห่งไหนจะมีแต่ความมงคลนะครับ แล้วก็นักแสดงทั้งหมด ในการเชิดมังกรเป็นนักแสดงจากวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีทุกท่านนะครับ ขอเสียงตบมือกับนักแสดงนิดนึง เอ
ลำดับต่อไปค่ะ เราจะขอให้ทุกคนนับเขาดาวพร้อมกัน เพื่อเป็นสัญญาณในการทำเซอร์ไพรส์ในครั้งนี้เราจะไม่บอกแล้วกันว่ามีอะไรนะคะ นับถอยหลังพร้อมกันค่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ลำดับต่อไปนะคะ ขอเชิญนักศึกษาทุกคนที่อยู่บนสนามนะคะ แยกย้ายขึ้นสแตนของคณะตัวเองเดี๋ยวนี้เลยจ้า
ความสนุกกำลังจะมาแล้วนะครับทุกคน
เข้าสแตนได้ซ้ายขวาเท่านั้นนะจ๊ะ
มา
และต่อไปค่ะ เรา ขอส่งไม้ต่อให้พิธีกรภาคสนามที่สนุกที่สุด
ทีม
อาจารย์อะไร
อะไรนะครับ
ขอเสียงปรบมือให้อาจารย์ปัดและอาจารย์แบงค์ด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับเราสองคนนะคะอาจารย์แบงค์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ปานครับ
ค่ะมาพบกับเราสองคนก็จะต้องเป็นกีฬาฮาเฮช่วงที่เราสนุกร่วมกันนะคะณตรงนี้นะคะตอนนี้ก็จะเป็นช่วงของการ relax ให้นักศึกษาของแต่ละคณะและก็กองเชียร์ขึ้นสู่สแตนค่ะ
那现在就是休息时间，另外一个部分就是运动比赛。
ค่ะช่วงที่รอชุดการแสดงนะคะก็พวกเราสองคนสามคนนะคะทำหน้าที่เป็นพิธีกรภาคสนามในวันนี้นะคะ ซึ่งสำหรับการ กีฬามหาสนุกนะคะเราก็บอกว่าเราเตรียมกิจกรรมกีฬามหาสนุกให้คณาจารย์ของ